ดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีกุมได้บ้านได้รถได้แฟนใหม่มีโชคลาภดวงเศรษฐี ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าดาวที่เราใช้ทำนายนี้เป็นการทายดาวจรนะครับเป็นภาพรวมนะครับ ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะครับ และนี่ครับก็ต้องบอกว่า เรามาในธีมกระดานดำนะครับเพราะอะไรครับเพราะดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยเหมือนองค์ความรู้ครับ เราก็ได้ความรู้จากกระดานดำมานะครับตรงนี้อ่า ดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาแล้วนะครับตรงนี้แล้วจะย้ายไปอยู่ในสถิตเรือนพระราหูไงครับก็เลยต้องมีรูปพระราหูขึ้นมาโชว์ด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นผมถึงจะให้คำนิยามใหม่นะครับว่า องค์ความรู้ต้องประยุกต์นะครับบวกกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับจึงจะประสบความสำเร็จดังรวยเป็นเศรษฐีครับ อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในบ้านพระราหูเนี่ยพระราหูหมายถึงองค์ความรู้ถูกไหมครับ และดาวพระราหูหมายถึงไฮเทคเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสองอย่างมาบวกกันเนี่ยเราจะได้อย่างที่บอกเลยและตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนะครับมีคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งนะครับพูดดีแต่เรียกว่า ถ้าพูดในออฟไลน์ก็ไม่มีคนรู้ใช่ไหมไปพูดในโลกออนไลน์ครับสื่อโซเชียลครับตอนนี้ดังเลยครับเรียกว่าเป็นเจ้าด้วยก็ว่าได้เห็นไหมครับ นี่แหละครับชัดเจนไหมครับว่าเอาความรู้ความสามารถนะมาบวกกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเห็นไหมคุณก็จะสำเร็จและรวยภายในข้ามคืนก็ได้นะครับตรงนี้ก็บอกไว้เลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าดาวพฤหัสกับดาวราหูเขาเรียกคู่ค้าขายครับแบ่งปันผลประโยชน์กันนะมันต้องมี คนช่วยทำก็ได้นะครับหรือไปเป็นอะไรถ้าไปขายบนโลกออนไลน์ก็ไปโฆษณาในออนไลน์เห็นไหมเพราะนั้นแล้วก็พวกสื่อโซเชียลนั่นแหละก็จะเป็นผลประโยชน์กับเรานั่นเองนะครับตรงนี้แล้วมีการต่อรองบ้างบางครั้งต้องซิกแซกบ้างนะครับต้องเทาๆบ้างอะไรก็ตามเนี่ยให้รู้ไว้นี่คือเป็นดาวพระดาวพฤหัสบดีย้ายในเดือนพระราหูนะครับสรุปแล้วก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ครับและนี่คือนิยามนะครับของอาจารย์เกรทเทวาในการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็น เบสิกนะครับเป็นขั้นต้นในการหาเงินนะครับที่บอกอย่างนี้คือต้องใช้วิธีนี้นะหาเงินได้ถึงจะรวยนะครับตรงนี้ แล้วต่อมาครับก็นี่คือลัคนาราศีกุมนะครับก็คือคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดลัคนาสถิตกุมหรือเกิดในช่วงราศีกุมก็มาฟังได้เลยนะครับตรงนี้ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายวันที่ยี่สิบเก้ามีนานี้นะครับอยู่ถึงยี่สิบแปดกันยาปีหกสี่ครับ นะครับเต็มๆเลยนะ แล้วดาวพฤหัสมาจากไหนครับมาจากเรือนกระดุมพระและลาภะทับตนุครับเรียกว่าดีที่สุดในรอบสิบสองปีเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ แล้วชี้ชัดหรือเจาะลึกกันไปเลยนะครับดูแบบลึกๆเลยลงดีเทลเลยนะว่าเดินหน้าเดินดีให้ผลแบบเต็มกำลังเนี่ยให้คุณแบบสุดยอดเนี่ยคือยี่สิบเก้ามีนาถึงสิบสี่มิถุนาเท่านั้นนะครับเรียกว่าประมาณสองเดือนครึ่งนะครับตรงนี้เพราะนั้นต้องทำให้เต็มที่เลยนะครับสองเดือนครึ่งตรงนี้นะครับทำอะไรบ้างนี่ครับ จะโดดเด่นนะครับในเรื่องของการเงินความสำเร็จความร่ำรวยมีโชคลาภนะเพราะเป็นลาภะถูกไหมครับจะมีโอกาสมีลู่ทางการเงินใหม่ที่ดีขึ้นนะครับหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองลงทุนขยับขยายได้เลยความรักก็สุขสมหวังปังปุริเย่ครับ เห็นไหมครับโอ้โหเรียกว่าดีที่สุดในรอบสิบสองปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นเมื่อรู้จังหวะดวงดาวตรงนี้นะก็ต้องไปลงมือลงแรงออกกำลังทำงานมันก็จะได้นะครับอ่านะแล้วต่อจากนั้นก็ยังมีอีกนะครับคืออะไรดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ไงอยู่ในมุมที่ดีคือทับตัวเรานะได้เขาเรียกณละองค์เกณฑ์ด้วยนะโอ้โหองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมเพราะฉะนั้นเงินทองก็จะมาเยอะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาอุปถัมภ์แต่ไปอยู่ในบ้านพระราหูครับก็อาจจะต้องมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันบ้างนะครับตรงนี้ก็ต้องให้ให้เขาบ้างนะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะรับอย่างเดียวนะครับบอกไว้ก่อน น้ำขึ้นก็ให้รีบตักนะครับเพราะจังหวะนี้จังหวะที่ดีสองเดือนครึ่งผลประโยชน์ก้อนใหญ่เหมือนกับตอนนี้จะมีเม็ดเงินตกลงมาที่ตัวเรามากนะคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเราต้องมีภาชนะมารองรับที่ดีเช่นเป็นเขื่อนครับเราก็จะรวยเป็นเศรษฐีแต่ถ้าภาชนะคุณรองรับเนี่ยเป็นแค่ขันเนี่ยคุณก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้นะครับตรงนี้มาดูกันชัดๆแต่ที่ว่าได้มันก็ได้แน่ๆจะมากน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องความรักครับก็ต้องบอกเลยว่าคนโสดเนี่ยได้เกณฑ์จะเจอเนื้อคู่นะพระหัสทับลัคนาเนี่ยเขาแปลว่าจะได้เจอคู่เจอแฟนแต่ไปอยู่ในบ้านพระราหูเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีมุมจะได้คนมีตำหนินะครับเคยแต่งงานมาก่อนเป็นม่ายเลิกกับแฟน ลูกครึ่งเป็นลูกกำพร้านะครับเป็นคนสู้ชีวิตชีวิตดราม่า อะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่รวยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นได้ของมีตำหนิแต่มีคุณภาพอะครับเกรด เอ มันก็รับไปพิจารณาได้เลยนะครับ ส่วนคนมีคู่แล้วก็จะสวีทหวานแหววมีมุมดีๆโรแมนติกกันมากขึ้นครับผมยินดีด้วยหรือบางคนแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้ลูกครับได้บุตรไปสืบวงตระกูลได้หมดเลยนะครับตรงนี้ สุขภาพเนี่ยบอกเลยนะครับว่าดาวราหูดาวประจำตัวเราเนี่ยเป็นนิดเห็นไหมมันจะป่วยกายป่วยใจเบื่อเซ็งเพลียสปอยน้อยเนี่ยเห็นไหมบอกเลยนะต้องยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วให้เลิกนะเพราะถ้าไม่เลิกเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเลิกนะเรามีความหวังมีกำลังใจมีพลังสู้ลุยได้แน่นอนนะครับแล้วก็ ถ้าป่วยเจ็บเจอหมอดีรักษาหายนะครับหรือดีขึ้นนะตามโรคนะครับตรงนี้ การงานก็มีมุมเดินหน้าเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วขยับขยายได้เลยทำให้เต็มที่เลยนะครับได้เฮดังๆเลยบางคนก็ได้บ้านได้รถใหม่นะเพราะดาวราหูอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินอยู่แล้วได้บ้านรถที่ดินจะมือหนึ่งมือสองอันนี้แล้วแต่พื้นดวงของท่านนะครับตรงนี้แต่ได้ไหมได้นะครับตรงนี้ เรียกว่าดวงขึ้นมากนะครับตรงนี้ดีที่สุดเลยดีหนึ่งประเภทหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะนั้นต้องใช้จังหวะที่ดีแบบเนี้ย ทำให้เต็มที่เสี่ยงโชคอย่างเงี้ยก็เสี่ยงได้ด้วยนะ ยิ่งถ้าพื้นดวงมีนะจะถูกเยอะได้ก้อนใหญ่บางคนอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะ แต่เสี่ยงโชคเนี่ยอยู่ในเรือนพระราหูอะไรอาจจะเล่นช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินนะหรือ เรียกว่า ซื้อกับคนที่ พิการเนี่ยก็ดีนะครับ หรือว่าต้องเล่นแนว underground หรือเล่นแนวต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะโดดเด่นนะ คนราศีกุมส่วนใหญ่จะถูกโฉลกกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำธุรกิจถ้าทำเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยก็ยิ่งดีนะครับตรงนี้ นะมันน่าจะเป็นทีของคุณแล้วนะจังหวะเพราะว่ารู้เลยว่ามกรากุมภามันเหนื่อยมากลากเลือดแทบไม่รอดถูกไหมแต่มีนาเมษาไปแล้วเนี่ยคุณจะสบายแล้วนะจะรีบดีแล้วลุยเลยนะแล้วอยู่แค่วันที่สิบสี่มิถุนายนนะจะภาพจะชัดมากถึงวันที่สิบสี่มิถุนา เพราะอะไรครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ย จะพัก พักองศาแล้วครับ วันที่สิบห้ามิถุนาถึงยี่สิบแปดกันยาเลยนะครับเรียกว่าหลายเดือนนะ นับไปเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าประมาณสามเดือนครึ่งนะครับตรงนี้ ตัวนี้ทำยังไงครับเราก็เพิ่มความรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทไม่เลินเล่อคือดาวมันก็บอกว่าเออจะดีหกเดือนเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหลิงไงก็เลยแบบเออให้พักหน่อยก็คือเหมือนกับว่าให้ระมัดระวังนะเช็คทุกอย่าง โดยเฉพาะการเงินนะเพราะดาวกระดุมพระคือดาวการเงินเงินจะมียึกยักเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินก้อนใหม่อาจจะยังไม่ได้นะให้ไปทวงลูกค้าเก่าๆเจ้าหนี้เก่าๆลูกหนี้เก่าๆอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้เงินนะครับ เสี่ยงโชคก็ต้องเน้นเลขเก่าๆเลยตามเลยนะครับจะออกบ่อยนะเพราะฉะนั้นต้องมีเทคนิคการเล่นเห็นไหมครับ แล้วก็อาจจะดูแลครอบครัวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแฟนเฟิร์นอะไรก็ได้นะ แล้วก็ ที่ผมบอกแหละเน้นงานเก่าลูกค้าเก่าแก้ปัญหาซิกแซกจะดีเนี่ยซึ่งมันเป็นจังหวะแหละที่ดาวพฤหัสเขาส่งมาให้เรา อย่าเพิ่งไปเขาเรียกอะไรไปทำอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะช่วงนี้ให้เราแบบ ไปหาลูกค้าเก่าๆเอาสินค้าเก่าๆมาปัดฝุ่นแล้วมาขายใหม่มาโพสต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยโพสต์เก่าๆมา มาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับตรงนี้ก็ยังจะได้เงินอยู่นะนี่เห็นไหมถ้าทำให้ถูกจังหวะแบบเนี้ยจังหวะเดินหน้าจังหวะเดินพักองศาแค่นี้เราก็ยังได้เงินไปจนถึงเดือนกันยาเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเป็น จุดจังหวะที่เรียกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผมดีใจและเป็นกำลังใจให้กับลัคนาราศีกุมด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าดวงดีท่านนั่งๆนอนๆก็ไม่ได้อะไรนะครับต้องลงมือทำต้องหาลู่ทางต้องขยันต้องพลิกแพงนะครับแล้วเชื่อว่าคนดาว ราหูเด่นเนี่ยคือดาวราศีกุมเนี่ยคนราศีกุมเป็นคนที่พลิกแพงเก่งอยู่แล้วแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเพราะนั้นใช้จังหวะเนี้ยใช้พรสวรรค์ที่มีนะครับ สร้างเม็ดเงินสร้างความเจริญความดังความปังปุริเย่ความสุขสมหวังในความรักให้มากที่สุดเลยนะครับเพราะนั้นอันนี้ฝากไว้เลยครับดีใจด้วยครับตรงนี้ นะถ้าท่านใดฟังแล้วนะครับถูกใจนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามแนะนำกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าทั้งหมด นี่ครับจะเป็นกระดิ่งแบบนี้ครับติดตามแล้วครับดีอย่างไรครับเพราะเหมือนจะมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวครับให้ส่งคำทำนายล่วงหน้าไปถึงมือถือของท่านนะก็ไปเปิดฟังที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เลยนะครับฟังก่อนก็รู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนนะครับเห็นไหมครับ บอกไว้หมดทุกอย่างเลยเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวคุณก็จะสบาย happy มีความสุขและร่ำรวยนะครับตรงนี้เพราะนั้นติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับยินดีนะครับทุกเรื่องตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าจัดลึกจัดเต็มไม่มีกักครับทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ครับอย่างน้อยต้องมีช่วงเวลาที่ดีบอกว่าจะดีช่วงไหนนะครับตรงนี้มาได้เลยครับประสบการณ์สิบปีครับช่วยได้แน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหานะครับแล้วมาดูนะ เพราะมันจะแก้ยากครับดูดวงควรดูตั้งแต่ตอนยังไม่มีเรื่องตอนนี้มาฟังเออฉันกำลังชิวๆไม่เป็นไรมากมาฟังเลยครับจะวางแผนไปสู่ความร่ำรวยให้มากขึ้นกว่านี้สุขสมหวังมีความสุขยิ่งกว่านี้ครับเพราะถ้า มีปัญหาแล้วมาดูเช่นระยะสามระยะสี่เหมือนคนป่วยอ่ะมันก็รักษาไม่หายถูกไหมแต่ถ้าเรามา check up สุขภาพประจำปีทุกปีเราเป็นแค่ระยะหนึ่งอย่างเงี้ย มันยังรักษาทันนะครับเหมือนการดูดวงเนี่ยก็อย่าอย่าให้มันหนักจนระยะสามระยะสี่มาดูเนี่ยมันจะดูยากครับ เอาเป็นไม่มีอะไรแล้วมาดูแล้ววางแผนกันเนี่ยอันนี้แหละสุดยอดเลยนะครับแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วคุณรวยขึ้นเนี่ยคิดว่าคุ้มไหมล่ะครับนะถ้าคุ้มนี่มาได้เลยนะครับตรงนี้ สแกน คิว อาร์ Code ครับหรือ add ไลน์ นะครับ at sign Great Tewa หกห้าครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับพอรู้แล้วนะครับ สนใจก็พิมพ์คีย์บอร์ดนะครับแปะคำว่า พิมพ์คำว่าจองคิวได้เลยครับจะมีแอดมินน่ารักมาคอยสอบถามว่าว่างช่วงไหนเวลาไหนนะครับแล้วก็จัดคิวให้อย่าง รีบเร่งเร่งด่วนให้เลยครับพยายามให้คิวที่เร็วที่สุดไม่อยากให้รอนานนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหมครับ และสุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อาจารย์เกตเทวาสามารถออกงานอีเวนต์นะครับพูดบนเวทีได้เรียกลูกค้าขายให้ท่านได้นะครับขายของให้ท่านเพราะงานนี้ที่ออกไปนี่โอ้โหคนซื้อรถกลับไปอีกเป็นสิบยี่สิบคันเลยนะครับตรงนี้นะขายดีมากแล้วก็ได้ดูดวงไปด้วยเห็นไหมครับ ได้เลยนะช่วงนี้โควิดจะไปแล้วนะครับก็บอกได้เดี๋ยวเราไป พูดบนเวทีให้นะครับแล้วก็ดูดวงให้ด้วยนะก็แอดไลน์ได้ครับถ้าสนใจ ก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมไปชมคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็อยากรู้ลัคนาครับเพราะลัคนานี้แม่นกว่าราศีนะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับ ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับจะผูกดวงนะครับใครที่มาเวลาก้ำกึ่งเที่ยงถึงบ่ายโมงอันนี้ไม่ได้นะครับต้องเป๊ะๆไปเลยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งครับ เพราะ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนนะครับและพบกันนะครับอาจารย์เกรทเทวา